สบายดียามเศร้าทุกคนยินดีตอนรับทุกคนเขาสู้สอซนอูร้องซานเด้อนี่พักสลับวงง่ายงามทุกคนแต่ว่าอันนี้เอาไว้ไปใส่เมื่องานบุญเมื่องานบุญมือแททุกคนอันนี้สิมาเก็บก็มาเก็บพักบงไปใส่ต่าทุกคนมีมักแตงในได้ไหมมักแตงแม่จันปลูกขึ้นแล้วได้ทุกคนเก็บไปอเอโต้กินดุกมือดุกมือออโต้มมามักแตงทุกคนตัวด้านญ่ายเลยตัวน เดี๋สิเกีบพักหลายๆอันอยู่ทุกคนเดินน้องอุ๊เก็บพักกันนะฮะอือเป็นเดิดอกเด็ดมืออ่ะห้องป้อมยังห้องบ้าห้องบ้เอาแต่สิเอาห้องเป๊ะเออเด็ดพักวงไปใส่ต่ำอยู่ฮานทุกคนผูดียซปต์นะแม่เนาะ ลวกเส้นตำบอดีแทบเปิดร้านขายเครื่องมือนี่เป็นมือที่สามอ่ะทุกคนแต่ว่ามือแท้ยังอีกอยังอีกสามมือมันจะใช่อนมือแท้เอาก็ขายลิ้นลิ้นไปก้อนใไปมีคนมาเลาะงานได้มีคนมาเลาะงานแล้วก็มีสหลายกับมู่คู่ทุกคนมู่คู่เอ้ยอายฮักแพงกันนะนะขาเจ้ามาอุดหนุนอุดหนุนขาเจ้าก็ตางม,มาลิ้นบุญนะ,นะ มื่อคืนไปกกินไข่ลูกเสี้ยวขึ้ที่เสีเละ้เสียขไ้โปเบกเ้อกอระเซื้อหรอวะโอ้ช่วยกระเซอไ้เลยซื้อได้ันเลยดูนะมันล่ก็เมือนยัไล่มือไรเออแล้คันลูกตักมาเสื้อน่ะลูกตั้มาใบหน้าก็เอาเสื้อตักเสอเดืนนึงเออออมันเอามาตั้งหานเยื่บุได้เซื้อไ่ได้เ่ยเอออเปี้ยกว่าส น้อานลงแล้วท่าเอาบากไว้ท่านสตองน้ำก้อนาค่อยตักค่อยเด,ยดเอดออเปรอะเบอเปรสตีแม่ัดนหเห็นหมาอส้มอยู่บ่ก็บหมาะอยู่เนาะเสื้อเดี๋ยวเราเล็กเนี่ยเรอโดยเนี่ยฮเบมันมีไล่อันะนะ ยิบเส้นเอยวละน้อยแบบมึกกอบหรือว่ายอดเนี่ยก็เส้นเอยอละน้อยแล้ววันนี้ใส่ไปใส้มาแล้วมันจะไล่มันซีฮ่าอัดไปเนาะ หอนมือแท้ดิเกี่ยมไปหมดเลยตัดอีกหอบนึงงฮอบล้างอีกพักตลัดกับตัดอีกอล้างไปหมดเลยเนวะหอนมือแท้แม่อันหอนมือแท้แม่เซ้าคูติกสิมาล้างด้วยเธอ,อ <c oughs> โอ้พลกระโถงหา้าอายสงการแต่รอดก่อนงาทุกคนเมื่อเสานีดีบอกลงร่ายให้ไล่มาดะอะโอ้ออโต้เอ้ยอยากออกคองเนี่ยนี่ม่ได้ซื้อละประหยัดเงินอีก สลัดดีบอกว่าจากเดือนดึงตีอย่ไปเดาะฮะเออพอมาดีนึงดีฮอเดือดจีเดาะเออไปดึงเดือนดึงนี่นะ โต้ยังออมคอยังวนน่จะบ,บู๊มมีหัวจิตหัวใจมันแบบู๊ไม่ใช่เทพอะไรหรอก นาบนะเจ้าเดกรเหร็นห0 0่เออ้าปักปแออโตกินเขาเห็นวาเขาซื้อมันมาให้เมย์ผวเนี่ยเจียทานเอาไว้ตู้ย็นซองแคบๆบีเวลาจะค่อยพากระเทสกินเมียก็ยากกินอยู่บ่ เห่าบุมมากหนอะฟักเย่ยเพราะอยากให้อ่อซอบักแค้น้อบักซีคือแบบเฮาะเราบูมากกองอันบกเกี่ยวะไาไปฟักอะไรฮะไม่ชีเดือห้อเดือวอู้หูเห็นก่อนเ่ยของปวดออโต้เลยได้ดิโตมบักกินบักเต้นะ ล well, ูกเอาแมกกมาเนาะเดตัวนี้กินมันแก้มันละมเน่าละแมวเนาตัวนี้เสียงกันี่ บงพอและต่ำเลยนี่คนอื่นกะมีเยอะไปเข้าหางฮะคนอื่นเม,ม,มื่อวานนี้วะกะมีเขากำมาซื้อเขาเปียกซื้ออะไรอยู่เขาเปียกใหนลูกยงเฮ็ดร้านเลยเนะี่ยหัวพ่อม,มีเสื้อร้ายเหรอมันมันเสื้อซองหัวแล้วมันว่านเองไหม,มต้องเสื้อร้ายแม่ได้ยินนามาที่เขาเปียกมืนมันงานเป็นเราเสื้อพังบัวร้ายลนะเหมัน,น,นมร้านร้านเอ็มเลือม เออนเอื้อัวเดียวพออันเผักอบัน้อยทำสุดเพราะว่าเชนี่เขาชิเซอร์อันหอมบัวเยอะิเซแต่ครึ่งนึงเราสีเอาเขาฮ็ดหอมเซอร์ให้มัน้อมมน่ะาาหอมวนี่เ้ไมันียนเออ ปีห้องน้ำปีห้องน้ำก็ยู่นั้นบนตัว,ย,นนตวยู่ในท้องอันขลองกระเจ้าบนตัวท่องเก็บเงินงนะนะเมื่อว,นวานนี่ค่อยจกค่อยเห็นอยู่เมื่อวานอัวจกเห็นอยู่ไปอเออเ,เอาโต๊ะก่อนเอาโต๊ะใจชี้านละ เอาเอานเอาน้ี่บดิซื้อทุกคนพักกันเลยม่อันนี้แม่จะไปบงโบงเลยว่ะแม่บงบงลกลับลาบกับเดออบซกเนาะยไปบงวมนละกล้างพักเขกลนล้างทุกอยางเไปเอาไปเพราะว่าอยู่คุณน้ำมันอึ ที่อันนี้เอาไปที่ล่างในการ้ี่นี่เด็คะใช่ไมคนเนี่ยเอาไปห้อยใ่บ้านกบ่าหอยใส่กรปุนเอาไว้ังไงบ่้อยในอะไรนี่มุเอาไปเซาเอาไปต่ไเ 对呀，我跟他认 好吧 นกีกงนาะป้าเมื่อคืนนี้ออตโอต้มาลิ้มบนกินเกียมม้วนแด้ม,วม้วนว่ะเมื่อเือนสลบเป็ดเลยคนน่ะแก่งนอะแบบปลาแดกทำมาซาดแบบนี้ยันเซ็เลยเห็นดงน่งนี่ปดหัวซเพื่อปได้เรื่อมนานะโบไม่รตรงนั้นเ,รรเ,เลย

ได uh uh ้ระบบอูรัวเอาไปได้ซื้อมีได้ดิ๊กสิไหมไปได้ซือีกสิบขุนเขมแล้วเนาะเป็ดจางบอกิวอะ

ใส่ถ้วยไว้เดี๋ยวจะให้เดยวคนมาซื้อเครื่องพัดอันเข้าพาษีนะั้นเสียลวกพักกับเขา าได้แกงนอนเซ็บเขบ่าคนอ,อยู่เข่าอยากเดินนะอนห้งอิงอิงอยากไม่กิ่ คีมเลยดูไปไหนนี่หัวไกลโหดจังเลย เมืาอเขาขอไะ ปลาตัวหนูชิตาเลยกจิกอี้ไม่เหรอไปเอามาละอันนั้นอะเซนโฟเบาเอาละเออรีบแล้วไปเอาเลยรถพักเลปินนาอะไรอย่างเงี้ยคันคิดได้์ลั่แหละมีเซียนซื้อว่าต้นตาลฮักมีนาสุดใจอะไป เยล่างอูบห่อลางติ๊กไปเชี่ยนต่อวลาม่เด้อตอนซวยต้องเป็นต้องเงียบเนาะเอาลอย่าเงาเวลาเริ่มมีมานี่คับอันคันเ็บเียบน่ะ่ามันทำอย่างประเทศมันมีชิมมีเออถ้าเคยกินอันข้าวปุ้นมืออันเด้ลอันได้กินข้าวปุ้นแว่าแบบมันง่ายนีนะมันใมเก่ว่าปรเทุนูนี่นะ อื sabes, anyway, there, hey? ้อเน็ตอะไรเาปุ hmm. ่นเนาะคนเริ่มขายเครื่องลายทุกคนแต่ว่ายังห้างนี่ยังบูมายังข้างห้านเท่านละ อืมอืมอมลาทุกคนไปก่อนเนดะ้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าทุกคน